ทหารจากค่ายจิรประวัติต่างช่วยกันปั้นดินและปุ๋ยห่อหุ้มเมล็ดพันธุ์พืชจำนวน 850,000 เมล็ด โดยพลตรีธัญวัฒน์ปัญญา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 31 ค่ายจิรประวัติ ป่าไม้จังหวัดนครสวรรค์และห้วยขาแข้งเข้าตรวจการปั้นลูกดินเมล็ดพันธุ์พืชของทหารค่ายจิรประวัติที่ต่างช่วยกันปั้นดินเหนียวและปุ๋ยห่อหุ้มเมล็ดพันธุ์พืชไว้เพื่อนำไปโปรยในอากาศในเขตพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติแม่วงและผืนป่าห้วยขาแข้ง เพื่อฟื้นฟูป่าที่ถูกทำลายให้กลับคืนสู่ธรรมชาติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หลังจากที่ผ่านมาผืนป่าได้ถูกทำลายด้วยน้ำมือมนุษย์
ในเรื่องของการโปรยเมล็ดพันธุ์นะคือวัตถุประสงค์ต้องเรียนให้ทราบว่าเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและก็ในหลวงของเรานะครับก็มีหน่วยงานจะบอกว่ามณฑลเป็นเจ้าภาพเลยก็ไม่ใช่นะก็จะมีหน่วยงานจากของป่าไม้นะฮะแล้วก็ของกรมทรัพยากรน้ำที่เราร่วมมือกันนะช่วยกันทำงานมานานแล้วแล้วก็โอกาสนี้ก็ถือว่า แต่ละส่วนนะก็มีส่วนที่ ร่วมมือกันนะเกือบทุกส่วนนะครับ แต่มณฑลอาจจะเป็น ตัวตั้งตัวตีนะที่จะทำงานแต่ว่าทุกส่วนก็มีความสำคัญเท่ากัน
ครับคิดว่าประโยชน์จะได้อะไรบ้าง
ประโยชน์ที่ได้เนี่ยก็คือการเพิ่มผืนป่านะฮะผืนป่าที่ได้เนี่ยนอกจากเป็นพืชไม้ยืนต้นแล้วเนี่ยยังเป็นพืชอาหารสัตว์พื้นที่ที่เราจะโปรยเนี่ยจะอยู่ในเขตอุทยานกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่านะก็จะแบ่ง ถ้าเป็นอุทยานนี่ก็อาจจะเน้นในเรื่องของ เป็นพืชอาหารสัตว์นะ ส่วนของเขตป่าสงวนก็อาจจะเป็นพวกไม้ยืนต้น ก็ ให้ต้องดูสภาพด้วยนะครับเพราะว่าอย่างอุทยานบางครั้งอาจจะมี สัตว์ป่าหรืออะไรเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากเมล็ดพันธุ์ที่เราโปรยครับ
ครับปัจจุบันนี้ทางทหารนี่มีส่วนร่วมมีแนวร่วมในการ ช่วยกันอนุรักษ์ผืนป่าอย่างไรบ้าง
อันนี้เราทำตามถ้าจะว่าไปจริงๆก็คือตามพระบรมราโชวาทของในหลวงนะครับแล้วก็ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยท่าน เน้นในเรื่องของป่าเป็นอย่างมากนะโดยเฉพาะในเรื่องของ กล้าพันธุ์ต่างๆเนี่ยท่านได้กำหนดเลยว่าหน่วยทหารทุกหน่วยในประเทศไทยจะต้องมีศูนย์เพาะชำกล้าไม้นะฮะเอาไว้เพื่อปลูกป่าทดแทนปลูกอะไรต่างๆในพื้นที่ที่ ว่างเปล่าของทหารให้เกิดประโยชน์นะครับ
ใช่ครับ
เม็ดใหญ่
มันใช้เหมือนฟองตัว
เนอะ
ด้านเจ้าหน้าที่ป่าไม้จากจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดอุทัยธานี เผยข้อมูลว่าเมล็ดพันธุ์พืชทั้งหมด 850,000 เมล็ดนั้น จะถูกแยกไว้อย่างชัดเจนให้เหมาะสมกับผืนป่า โดยเฉพาะป่าแม่วงจะโปรยเมล็ดพันธุ์ที่เน้นไปทางไม้เนื้อแข็ง อาทิ มะค่าโมง ไม้แดง ชิงชัน สัก ส่วนผืนป่าห้วยขาแข้งจะใช้เมล็ดพันธุ์พืชที่สามารถกินผลได้ เพื่อให้สัตว์นานาชนิดมีอาหารพอเพียง อาทิ สะเดา สมอพิเภก มะม่วงป่า ลูกหว้า เมล็ดเนี่ยถ้าเกิดการที่เราไปโปรยเนี่ยมันได้ประโยชน์ยังไงบ้าง
มันก็จะมีเป็นพืชอาหารสัตว์นะครับ แล้วก็เป็นพวกไม้เบิกนำแล้วก็ไม้ยืนต้น
ก็แล้วการแบ่งพื้นที่นะครับเห็นมีการแบ่งพื้นที่โปรยว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยใช้เมล็ดพันธุ์ไม่เหมือนกัน
ที่เมล็ดพันธุ์ต่างใช้ไม่เหมือนกันก็คือทางของเขตรักษาพันธุ์ป่าห้วยขาแข้งเราจะเน้นเป็นพืชอาหารสัตว์นะครับเพราะว่าพื้นที่ป่าของเราเนี่ยค่อนข้างอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วพันธุ์ไม้ค่อนข้างเยอะจริงๆเราไม่มีพื้นที่ที่ให้ปลูกนะตอนนี้ก็คือให้เสริมเป็นพืชอาหารสัตว์ ส่วนทางของคลองลานของแม่วงเนี่ยของ แม่วงเนี่ย ช่วงด้านบนเนี่ยป่ามันไม่ค่อยมีต้นไม้เป็นพื้นที่ที่ อาจจะอพยพชาวเขาออกมันมีพื้นที่ที่โล่งนะก็เลยจะต้องเอาพันไม้